โอเคนะครับ หลังจาก เกี่ยวข้าววันนี้เรามาบิน เป็นชุดไฟธรรมดานะครับ มอเตอร์2212 2700 kV ใบพัดเบอร์63นะครับ speed 40A ครับชุดไฟชุดนี้1ประหยัดแบต2ประหยัดตังค์ครับ ประกอบพร้อมชุดไฟไม่ถึง 1,500ครับตัวนี้ เรามาดูกันว่าแบตบวมนะครับ แบตบวมนะครับ แบตใช้2,200ครับ ราคาประหยัด <laughs> เดี๋ยวเรามาลองกันดู เนี่ย17ต้องเอาพุงดันหัว
เสียงเข้าไว้ไง
ขวาขวายกซ้ายซ้ายยก up คือขึ้น down คือลง เข้าไม่เหลือเลย
หมาไปไหนวะ ของก็ดีจริง เดี๋ยวไปซื้อเครื่องมาใส่ดีกว่าวะ
ดีนะหน่อย
อาจารย์ชายที่สตาร์ทผมอยู่คืออาจารย์ชายมั้ย นี่ เนี่ยครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลย
<laughs>
ของก็ดีจริง
เฮ้ยหลุดมือหลุดมือ
พลาดไปนิดเดียว
หลุดมือถือว่าไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ของก็ดีจริง
ลงแก้มือครับลงแก้มือมา
ผ่านครับ โอเคนะครับหลังจากเมื่อกี้เราบินกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เราใช้แบตหมดไปเท่าไหร่แบตก็ชาร์จมาเต็มครับแต่มันเร่งไม่ออกตรงที่ว่า แบตมันเป็นแบตเก่าครับ แบตเก่าแล้วก็แบตบวม ชุดนี้จะประหยัดนะครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าเร่งค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวเราเข้าเสียบแบตแป๊บ ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ขนาดแบตเก่าครับ ก็ประมาณนี้แหละครับที่เราก็จะต้องเหลือแบตไว้ เลี้ยงสมมติว่าเราจะเลิกเล่นอะ เหลือว่าประมาณไม่เกิน 11.5 ครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ การบินก็ค่อนข้างที่จะเร่งจมตลอด มอเตอร์ก็ไม่ร้อนมากครับแค่อุ่นๆ ใบพัด63ครับ2212 2700 kV speed 40A ครับ ชุดนี้จัดพร้อมชุดไฟอยู่ที่ พันนิดๆครับประกอบให้พร้อม โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ
ของก็ดีจริง
สวัสดีครับ